โอ้โห สวยจริงๆครับพี่น้องนี่ครับ ด้านนี้ก็เป็นหลุยส์วิตตองครับ โอ้โห งามเด้ครับ ห้างเกสรอมรินทร์นี่ครับ ว้าว สวยจริงๆ ภาพยามค่ำคืนของกรุงเทพมหานครครับพี่น้องนี่ครับ โอ้โห น่ามาถ่ายรูปเนาะครับ ด้านพูนก็คือ ศาลท้าวอมรินทร์ครับ ก็เต็มไปด้วยชาวต่างชาตินะครับ หลั่งไหลมาเที่ยวเมืองไทยช่วงไฮซีซั่นครับพี่น้องนี่ครับ แต่มุมนี้สวยจริงๆครับมุมนี้ครับหลุยส์วิตตองนี่ครับ โอ้โหนะครับ ด้านเตอร์ก็ไลท์ใส่ไฟครับ อือหือนี่ครับ มาปุ๊บก็ถ่ายรูปปั๊บครับ เป็นชาวต่างชาตินะครับ เหมือนคำเสียวครับพี่น้อง ซับเพิงซับเพิงครับ ด้านตรงหน้าก็ตึกสูงละฟ้าเนาะครับพี่น้องนี่ครับ สวยสวยครับ เป็นตึกปลายแหลมครับ โอ้โห ว้าว สวยจริงๆครับ พี่น้องเอ้ยดีครับ งามเพิงนะครับ ภาพยามค่ำคืนของกรุงเทพมหานครเนาะเมืองหลวงของไทยครับ ด้านนี้ก็เป็น บี ที เอส ซิดลมครับ บี ที เอส ซิดลม เดี๋ยวคลิปนี้ผมกะจะขอพาทุกคนนะครับ มายังเที่ยวส้มยานนี้เด้อครับนี่ครับ ด้านตรงหน้านี่ครับ เป็นอาวอครับ ก็เต็มไปด้วยชาวต่างชาตินะครับ ด้านพูนก็เป็นห้างเกสรอมรินทร์ครับ ภาพยามค่ำคืนนี้ซับเพิงเนาะพี่น้องเอ้ยนี่ครับ มาแล้วเพิ่นก็มาหาถ่ายรูปครับ ด้านนี้ก็เป็นหลุยส์วิตตองครับ ของ ห้างเกสรอมรินทร์ครับ งามเด้ครับพี่น้องเอ้ย ว้าวนี่ครับ เกสรอมรินทร์นี่ครับ ด้านนี้ก็เป็นชาวต่างชาติครับ สวยจนชาวต่างชาติต้องมาถ่ายรูปนะครับ มุมนี้ก็สวยงามพี่น้องเอ้ยนี่ครับหลุยส์วิตตองเนาะนี่ครับ เกสรอมรินทร์ ว้าว ด้านนี้ก็เป็นศาลท้าวอมรินทร์หรือว่าศาลพระอินทร์ครับ ที่เห็นถ่ายรูปนี้เป็นชาวต่างชาตินะครับไม่ใช่คนไทยนะครับ โอ้โห ยางเต็มเนาะ บางคนก็จะไปที่บิ๊กซี่ครับ นี่ครับพี่น้องมุมนี้กับซับเพิงครับนี่ครับ โอ้โห โรงแรมนี้สวยงามมากครับไฮโซลูลาเนาะพี่น้อง อินเตอร์คอนติเนนตัลนะครับนะครับ คิดว่าน่าจะหลายหมื่นบาทต่อคืนนะครับ ไฮโซลูลาครับอินเตอร์คอนติเนนตัล ด้านหน้าก็จะมี พระนารายณ์ทรงสุบรรณครับ ตรงนี้เฮากะสามารถมากราบไหว้ขอพรได้เด้อครับ ดาทูนครับพระนารายณ์ทรงสุบรรณครับ โอ้โห รุ่งเรืองจริงๆนี่ครับ ด้านหน้าฟังเสียงเบานี้ก็เป็นชาวต่างชาติครับ แต่เบานัดชอบมุมนี้มากพี่น้องเอ้ยนี่ครับ สวยงามครับ นี่ครับ ว้าว ด้านเตอร์ก็ไหลสายไฟครับไหลสายไฟ ไหลสายสื่อสารครับ มุมนี้ก็สวยงามครับหลุยส์วิตตองครับ ช่วงไฮซีซั่นนะคนก็ลั่งไหลมาเที่ยวเมืองไทยครับพี่น้อง ช่วงนี้ก็เป็นช่วงไฮซีซั่นของไทยนะครับ เอาเดินต่อเนาะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลา ขอกราบทักทายสำบายดีเด้อสวัสดีนะครับ เอฟ ซี เด้อทั้งสองฝากฟังเฮ้าครับทั้งคนไทยทั้งคนลาวครับทั้งที่อยู่ในเมืองไทยเมืองนอกเมืองหน้าครับ เดี๋ยวคลิปนี้ก็จะขอพาทุกคนนะครับมาย่างเที่ยวชมความรุ่งเรืองนะครับ อยู่ที่ชิดลมครับ ด้านนี้กาเป็นทางย่างเข้าไปเกสรอมรินทร์ครับ ทางนี้ก็สวยงามครับทางนี้ก็นามาเที่ยวชมเด้อครับ นามาซื้อข้าวซื้อของครับพี่น้องนี่ครับนี่ครับ มุมนี้สวยจริงๆนี่ครับพี่น้อง โอ้โห บ่าวนัดมาครั้งใดก็มีแต่ความสุขใจ สุขเจอสุขใจหลายพี่น้องนะครับ โอ้โห นี่ครับ แต่ บ่าวนัดยังไม่ได้ไปที่วันแบงคอกนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าจะขอพาพี่น้องไปเที่ยวที่วันแบงคอกนะครับ ก็อาจจะไปหลังเพื่อนนะครับ ก็ไม่ได้คาดหวังยอดวิวครับ เพราะว่า มือที่เป็นเปิดเนาะ วันนั้นคุณพ่อก็ป่วยหนักครับ ก็เลยไม่ได้ไปทำคลิปครับอยู่ที่วันแบงคอกนะครับ ตอนนี้ก็สวยงามครับ เอราวัณแบงคอก เป็นโรงแรมเหาะโทนสีขาวครับหรือว่าสีขาวครับพี่น้อง นี่ครับ ตอนนี้ก็เป็น บี ที เอส ครับ เอาอย่างต่อเนาะพี่น้อง นี่ครับ มองนี้ก็เป็น ห้างเสริมหรือว่าเป็นสกายวอล์กที่สวยงามไฮโซหรูหราครับพี่น้องครับ เปิดไฟแล้วซับเพิงนะครับเริ่มมากๆครับ บางคนมาแล้วเพิ่นก็เลี้ยวขวาครับไปที่ เกสรวิลเลจแล้วก็ไปที่ห้างบิ๊กซีครับด้านขวามือครับ ไปซื้อข้าวซื้อของเนาะ บางคนเพิ่นก็จะตรงไปพูนครับไปทางเซ็นทรัลเวิลด์ครับ ตรงกลางก็เป็นเสา บี ที เอส ขายจอกเนาะพี่น้องนี่ครับ ด้านนี้ก็เป็นทางเข้าเกสรวิลเลจครับด้านนี้ หาวอล์กเกสรวอล์ก โอ้ยสวย ภาพยามค่ำครับ ก็มีพระแม่ลักษมีครับ ก็สามารถมากราบไหว้ขอพรได้นะครับตั้งแต่สิบโมงเช้าครับ บ่าวนัทชอบจริงๆครับพี่น้องครับ เป็นทางเท้าสร้างใหม่นะครับสวยสวยครับ หน้าก็เป็นสี่แยกราชประสงค์ ด้านนี้ก็เป็น ศาลท้าวมหาพรหมนะครับด้านนี้ ด้านนี้เป็นศาลท้าวมหาพรหมอยู่ที่สี่แยกราชประสงค์ครับ นี่ครับตอนนี้ก็มีชาวต่างชาติเพิ่นก็ มากราบไหว้ขอพรครับ จากท้าวมหาพรหมครับ เดือนหน้าก็จะเป็นวันเกิดของท้าวมหาพรหมเนาะ วันที่เก้า พฤศจิกายนนะครับ ก็เป็นวันเกิดของท้าวมหาพรหมนะครับ ตรงนี้ก็จะเต็มไปด้วยชาวต่างชาติครับ สี่แยกราชประสงค์ เดี๋ยวเดือนหน้านะครับเดี๋ยววันที่เก้าเดือนหน้าจะขอพาพี่น้องมาเที่ยวชมนะครับ เนื่องในวันเกิดของท้าวมหาพรหมนะครับ วันที่เก้าเดือนสิบเอ็ดนะครับ เป็นชาวต่างชาติทั้งนั้นครับ สมหวังแล้วเพิ่นก็มาแก้บนเนาะ มาล่ำแก้บนครับ เดินต่อเดินต่อ นี่ครับพี่น้องนี่ครับ ด้านนี้ก็เป็น หน้าห้างเซ็นทรัลเวิลด์นะครับสวยสวยครับนี่ครับ ว้าว สับเพิงสับเพิงครับ มาเที่ยวยานนี้ก็มีความปลอดภัยนะครับก็เต็มไปด้วยกล้อง ซี ซี ที วี นะครับ เข้ามาเที่ยวยานนี้ก็ มีความปลอดภัยนะครับการไปกันมาก็ง่ายการไปกันมาก็สะดวกครับ ถ้าตรงไปพุ้นก็จะเป็นห้างสยามพารากอนครับ ความยาวของทางเสริมนี้ก็คิดว่าประมาณโลกว่าๆเนาะ ถ้าตรงไปก็ไปห้างสยามพารากอนไป บี ที เอส นะครับ แต่ถ้าเลี้ยวขวาก็เป็นห้างเซ็นทรัลเวิลด์ครับ เซ็นทรัลเวิลด์นะครับด้านนี้ วันนี้จะมีอะไรเนาะด้านหน้าห้างนะครับ จะตกแต่งเป็นอะไรเนาะ เป็นสวนย่อมครับ เป็นมองนั่งพักผ่อนครับด้านนี้ก็เป็นแอปเปิลครับนี่ครับ เป็นแอปเปิล ก็ขายดีเนาะคนก็มาซื้อ iPhone คนก็มาซื้อ iPhone สิบหก ครับ นี่ครับ อ๋อ มารอบนี้หน้าห้าง ตกแต่งเป็นต้นคริสต์มาสเนาะพี่น้องนี่ครับ เป็นต้นคริสต์มาสนะครับตอนนี้ก็ กำลังตกแต่งนะครับนี่ครับ โอ้โห เมืองไทยเอาทุกอย่างเนาะ เดือนนี้เดือนตุลาคมนะครับ แต่ก็เริ่มตกแต่งห้างแล้วครับเป็นต้นคริสต์มาสครับโอ้โห ช่วง high season เนาะ เมืองไทยก็ เอาทุกอย่างครับก็มีทุกเทศกาลครับนี่ครับ ตอนนี้ช้างเพิ่นก็ กำลังทำงานครับ ทำต้นคริสต์มาสครับสูงสูงครับคิดว่าความสูงนี้ก็น่าจะไม่น้อยกว่าสามสิบเมตรนะครับ ด้านปลายก็เป็นรูปดาวครับ ด้านพูนก็เป็นบิ๊กซี่พี่น้อง เป็นบิ๊กซี่ครับ แต่วันนี้ก็ไม่ขอพาไปนะครับ นี่ครับคนเต็มครับ ป้าดเพิ่นกลับมาซื้อมือถือครับนี่ครับ มาซื้อมือถือรุ่นใหม่ครับ iPhone สิบหก นะครับ ถ้าใครมีเงินก็ขอเชิญเด้อครับขอเชิญมาซื้อ iPhone ครับมาซื้อ iPad ครับกันไปกันมาก็สบายครับ อยู่เครือห้างเซ็นทรัลเวิลด์ครับ เป็นชาวต่างชาติทั้งนั้นเนาะ ด้านนี้ถ้าเฮาย่างเลี้ยวขวา ก็ไปที่ ห้างสยามพารากอนนะครับ เอาได้มาแล้วก็ขอพามาชมแน่สักหน่อยเนาะ แต่ก็ไม่ขอพาไปถึงห้างนะครับ เพราะว่ามันไกลครับ เริ่มเมื่อยครับ <laughs> หรือว่าเริ่มเหนื่อยครับ นี่ครับ เลี้ยวขวาก็เป็น ทางไปห้างสยามพารากอนนะครับ ตรงนี้ก็เป็นทางเสริมสร้างใหม่ สวยสวยพี่น้องครับ โอ้โห หอดปูนครับ ยาวจริงๆนี่ครับ ไม่ไหวไม่ไหว ก็ขอกลับคืนนะครับ ก็ขอเดินหลบคืนเนาะพี่น้อง มันไก่ครับ สวยจริงๆ ห้างเซ็นทรัลเวิลด์ในยามค่ำคืนนะครับ เอาบัดนี้กะจะขอพาพี่น้องไปที่ บี ที เอส ชิดลมครับ แล้วก็จะได้กล่าวลาเนาะ แต่ตรงนี้ก็ยังไม่ได้ตกแต่งแบบ ฮอลโลวีนนะครับ ด้าน บี ที เอส นี่ครับ ด้านทางเชื่อมนี่ครับ เซ็นทรัลเวิลด์ ศูนย์กลางของโลกเนาะ แปลว่าศูนย์กลางของโลก เซ็นทรัลเวิลด์ ถ้าคุณหวังก็ต้องขอเชิญชวนเด้อขอเชิญเธอมาเที่ยวยานนี้ครับ มาเที่ยวยาน ราชประสงค์ มาเที่ยวห้างเซ็นทรัลเวิลด์ เซ็นทรัลชิดลมครับ หรือว่าจะมา กราบไหว้ขอพรจากท้าวมหาพรหมก็ได้ครับ ท้าวพระอินทร์ครับ ท้าวอมรินทร์ พระแม่ลักษมี พระนารายณ์ทรงสุบรรณนะครับ ยอดนี้ก็เต็มไปด้วยเหล่าเทพครับ สวยสวยครับพี่น้องนี่ครับ โอ้โห นี่ครับ
ตอนแรกอ่ะไม่รู้ตอนแรกจะเอาโรงแรมดุสิตแต่ว่าไม่รู้ว่าดุสิตเปิดทันหรือเปล่า
เดี๋ยวคลิปหน้านะครับ จะพาพี่น้อง เอฟ ซี ไปเที่ยวที่วันแบงคอกครับ บ่าวนัดไปหลังเพื่อนเด้อครับ แล้วจะมีคนเข้ามาชมไหมเนาะ <laughs> สาธุ สาธุครับ วันนี้ก็มาถ่ายทำ YouTube ครับ ก็ต้องขอพรจากท้าวมหาพรหมเด้อครับ ขอให้คลิปนี้มีคนเข้ามาชมถึงพันนะครับ หลักพันหลักหมื่นก็ดีเจอนะครับ สาธุ สาธุครับ โอเคเนาะ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับ ถ้าผู้เลิศชอบเจอชอบใจก็ ต้องขอฝากไลค์ฝากแชร์ครับ เพื่อเป็นแห่งเจอแห่งใจนะครับ ในการไปหาถ่ายคลิปครับ เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวของไทยนะครับ เจอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเอ้ย สำบายดีเด้อ สวัสดีนะครับ บ๊ายบาย สาธุ สาธุ สาธุ